ไสกันน่ะไปไสมาไปไสมาไปเฮ็ดหยังมานั่น โอ้ยอะคือเป็นจั่งซั้นบาดนี้ หันหน้ามาแม่เบิ่งดู ไปเฮ็ดหยัง <laughs> ไปเฮ็ดอิหยังมาไทเกอร์ ไปเฮ็ดหยังมาวะมาดูเบิ่งดูแม่เบิ่งดู <laughs> คือ คือเป็นจั่งซั้น แม่นอิหยังล่ะจั่งซั้น ฮะ แม่นหมารึแม่นหมีบัดนี้ มา ไปเฮ็ดอิหยังมาตาคือเป็นจั่งซั้นหึ ไปให้ผู้ใดเขียนคิ้วเขียนตาให้ มาแม่เบิ่งดูนี่เร็ว ไปดื้อไปเกเรอิหยังมา เกเรหยังมา มาเบิ่งดูมาเบิ่งดู เกเรหยังมาทาโร่ ทาโร่ ไทเกอร์ไปเกเรหยังมา มาบอกแม่ดู ไทเกอร์ไปเกเรติ กันนะ มาแม่เบิ่งดูมาแม่เบิ่งไกลๆดูเร็ว ไทเกอร์ ไทเกอร์มาแม่เบิ่งไกลๆดูดูมาดูมาดู ไปถึกหยังก็หน้าไปถึกหยังมา มาแม่เบิ่งดูไทเกอร์ ไทเกอร์ปิ้นหน้ามาให้แม่เบิ่งดู มาเบิ่งไกลๆดูไปถึกหยังมา ไปเกเรมาดินี่ เกเรมาดินี่บ่ให้ใกล้นี่เกเรมาแม่นบ่ เกเรหยังมามาเบิ่งดู